สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Aofbha Channel ในช่วง AA Reaction นะครับ วันนี้กลับมากันอีกครั้งนะครับ หลังจากเมื่อวานลงคลิป เป็นหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้ผมอยากจะมารื้อฟื้นความจำรื้อฟื้นความหลังกันสักหน่อยนะครับ ผมว่าหลายๆคนเนี่ยชอบK-pop เนี่ยอาจจะชอบรู้จักแบ็คพิงค์แล้วก็ชอบแบ็คพิงค์เลย หรือว่าหลายๆคนอาจจะรู้จักกันมาก่อนหน้านี้ หลายๆวงหลายๆกลุ่มหลายๆกลุ่มที่ทุกคนรักหรือว่ารู้จักกันมานะครับ แต่ถ้าเท้าความไปว่าคุณรู้จักวงแรกวงอะไรนะครับอันนี้ลองถามตัวเองดีนะ ของผมครับต้องบอกเลยว่าผมรู้จักวงแรกจริงๆนะครับ ของเกาหลีเลยคือ เป็นเกิร์ลกรุ๊ปครับเป็นวง Wonder Girl นะฮะWonder Girl Nobody Nobody but you นั่นแหละฮะคือ Wonder Girl นี่คือเพลงแรกที่ผมรู้จักนะฮะแล้วก็รู้จักเกิร์ลกรุ๊ปกลุ่มนี้เป็นกลุ่มแรกก็คือกลุ่ม Wonder Girl นี่เองฮะแต่ถ้าถามว่ากลุ่ม boy ล่ะ มีเกิร์ลกรุ๊ปบอยกรุ๊ปกลุ่มแรกที่รู้จัก ใช่ครับ ผมไม่รู้ว่าทุกคนคิดถูกหรือเปล่า แต่วงแรกที่ผมรู้จักคือวง Super Junior ฮะผมรู้จักวง Super Junior วงแรกเลยกับเพลง Sorry Sorry ครับ ซึ่งตอนนั้นผมไม่ได้สนใจเกาหลีแม้แต่นิดเดียวใช้คำว่าแม้แต่นิดเดียวเลยนะ ฮะแต่ว่ายังไงก็ต้องรู้จักครับ เพราะว่าพวกเขาดังจริงๆ นะฮะกรุ๊ปนี้ดังมากดังขนาดที่ว่า โอ้โห ผมยังแบบเดินไปไหนผมก็ได้ยินเพลงนี้ครับ Sorry Sorry ซึ่งวันนี้นะครับ เราจะมา reaction กับไปรำลึกความหลังกันกับเพลง Sorry Sorry ของ Super Junior นะครับ เอาจริงๆนะผม อันเนี้ยกลับมาดูตอนนี้ผมต้องพูดเลยว่าปัจจุบันนี้ผมก็ยังไม่รู้นะครับว่า Super Junior มีสมาชิกทั้งหมดกี่คนมีใครบ้างมีอะไรยังไงนะฮะอย่างที่บอกว่าไม่ได้เป็นแฟนนะครับ แต่ว่าเพลงของเขาดังจริงๆนะฮะเดี๋ยวเรากลับมาดูกันดีกว่าใครมีความรู้ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับชื่อวงมาจากไหน มีใครบ้างสมาชิกเป็นใครยังไงชอบใครนะฮะอันนี้ต้องบอกว่าต่อให้ไม่ใช่แฟนแบล็คพิงค์นะผมว่าบางคนหลายๆ คนก็น่าจะรู้จักเนาะ Super Junior Sorry Sorry เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยครับ ทำไมกลับมาดูใหม่แล้วมันมีฉีกถุงน่องอะไรด้วยเนี่ย ผู้หญิงเหรอ ทำนองที่คุณเคย SUPER JUNIOR 1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 คนเหรอ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ที่นับอยู่ตอนนี้มี10คนนะ หลอกกันจังวะ อ๋อ วันนี้ ภาพมิวสิกเป็นภาพขาวดำเลยนะ ต้องยอมใจติ่งเลยนะเยอะขนาดนี้ก็ยังจำสมาชิกกันได้นะนี่ต้องกี่คนเนี่ย รอกันเลย ชอบท่าเต้นจังเลย <laughs> อย่างเฟี้ยว คนเยอะขนาดนี้เขามีหัวหน้าวงกันไหมฮะเนี่ย โอ้ยยังรอเลยใครวะ เมื่อกี้คนที่มัดจุก ใครอะ โอ้ยสาวแบบนี้เลย นี่ก็หรอ นี่เลยยังรอเลยใครวะเนี่ย โอ้โหยังรอเลย พวกพี่ยังรอกันไปไหนครับเนี่ย อืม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  อ๋อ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  <laughs> อย่างเท่ <laughs> นี่แหละ <laughs> ดูแล้วผมยิ้มนะผมดูสิ่งที่ผมรู้สึกว่าผมกลับไปสมัยผมไม่รู้ว่าวงนี้ออกมากี่ปีแต่ผมในความรู้สึกความทรงจำผมมันสักประมาณ 7-8 ปีก่อนไม่รู้แหละแต่มันเป็นในความทรงจำของผมมันประมาณเนี้ยมันประมาณ 7-8 ปีที่ผมรู้จักเพลงนี้มานะครับแต่เพลงนี้โอ้12 ปีที่แล้วเลยเหรอ อู้นะฮะเพราะผมจำได้ก่อนที่ผมมาทำงานผมถึงรู้จักเพลงนี้นะฮะซึ่งเป็นเพลงที่ต้องยอมรับว่ามันดังจริงๆฮะในเวลานั้นนะมันดังดังดังแบบ ผมรู้จัก Nobody ผมก็รู้จักเพลงนี้เช่นกันนะเพลง Sorry Sorry นะครับแต่ถามว่า Super Junior ผมก็รู้จักอยู่เพลงนึงละพูดตรงๆเลยเพราะเพลงนี้เป็นเพลงที่ผมได้ยินบ่อยสุดแล้วก็ติดหูบ่อยสุดนะครับรวมกับท่าเต้น ที่มันแบบว่า มันติดหูจริงเพราะว่ามันมีเหมือนว่าเหมือนมีน้องตัวเล็กมาเต้นให้แบบว่าเต้นโชว์ให้ผมดูผมจำได้แล้วผมรู้สึกว่าเออเพลงนี้เป็นเพลงอะไรว่าเด็กมันเต้นน่ารักดีก็เลยลองไปดูแล้วก็โอ้โห พวกพี่พรีเฟี้ยวกันจริงๆซึ่งปัจจุบันเนี้ยผมก็12 ปีวงน่าจะแตกไปแล้วนะถ้าพูดกันตามตรงมันน่าจะแบบปัจจุบันนี้น่าจะวงแตกไปหมดแล้วล่ะไม่รู้ว่าแต่ละคนทำงานอะไรอยู่หรือว่า ทุกคนแยกย้ายไปจะมีพูดอันนี้พูดไม่ได้ติงอย่างอันนี้นะจะมีลูกมีเมียหรือว่าแต่งงานไปทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่าอะไรกัน12 ปีผมว่ามันนานมากนะฮะ เนาะเขาอาจจะแบบไปทำอะไรกันแล้วทุกวันนี้ทุกคนจะเป็นยังไงสมาชิกทุกคนยังอยู่ไหมอันนี้ผมไม่รู้จริงครับอย่างที่บอกว่าผมไม่ได้เป็นเด็ก Super Junior ครับแต่ต้องยอมรับอย่างที่บอกจริงว่าพวกเขาดังมากจริงๆในช่วงเวลานั้นนะครับซึ่งดูแล้วก็ ความทรงจำเก่าๆมันก็ย้อนกลับขึ้นมาว่างั้นเถอะนะฮะ ก็ยอดเยี่ยมจริงๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือหล่อกันมากๆหล่อจริงๆเนอะโอ้คือมันกระแสของ K-pop มันน่าจะมาเข้ามาในช่วง 12 ปีก่อนอย่างที่เห็นนะครับเพราะว่าวง หลายๆวงก็เริ่มเกิดขึ้นมาในยุคนั้นแล้วก็เริ่ม คนไทยเริ่มได้ยินแล้วก็เริ่มติดหูกันมาจนทุกวันนี้นะครับเป็นวงต่างๆอีกมากมายนะครับซึ่งพวกเราได้ฟังกันในปัจจุบันนะครับโอเคก็จบกันไปกับเพลง Sorry Sorry นะครับเสียใจด้วยจริงๆนะฮะจบกันไปแล้ว ดูแล้วชอบใจยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊งแจ้งเตือนให้พวกเราด้วยนะครับโอเคอยากให้ผมทำเพลงยังไงอีกเพลงอะไรในอดีตคิดว่าเพลงไหนที่ผมเคยได้ยินเคยได้ฟังแล้วก็จะกลับมา reaction กันให้ดูอีกทีนะครับแต่วันนี้ต้องบอกว่าสนุกมากจริงวันนี้ไปกันก่อนจะเจอกันคลิปหน้าคลิปไหนคลิปอะไรคลิปยังไงนะครับคอมเมนต์ด้านใต้ไว้ได้เลยเดี๋ยวเจอกันแน่นอนวันนี้ไปกันก่อนจริงแล้วจ้าบ๊ายบายครับผม